สาม สามสองหนึ่ง
ค่ะแล้วแต่ว่าอัปเดตเรื่อง
เอาเลยไหม
เริ่มเลย
หัวใจนิดนึงค่ะ
ว้ายแรงเกิน
ว้าวตรงสุ
สุดๆไปเลย
ด
กล้าพูดไหมล่ะ
ๆพูดมาแล้วเมื่อเช้าที่PPTV นะคะ
เอ
เออ
อ
ใช่ก็
พูดให้ทุกช่อง
พูดใหม่
พูดใหม่
ด้วยค่ะ
พูดมาแล้ว
ละกันวันนี้พี่พีไม่มา
ใช่ก็ตอนนี้โสดเขาค่ะ
เอ
อ๋อ
ใช่โสดแล้วค่ะ
อ
หมายความว่าไม่
ไม่ได้ไปต่อ
ได้พัฒนาอะไรใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออทำไมมันแบบ
นานยากนานยาก
สักพักใหญ่ๆค่ะ
เออ
เพราะ
เออ
อันนี้
ว่าเรามองอนาคตไม่ตรงกัน
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนแบบไปค่อนข้างยาก
เหมือนมันปุ๊บปั๊บเหมือนกันเนาะแบบเพิ่งเริ่มแล้วก็แบบ
ใช่โหกว่าจะออกมาพูดได้ก็
เออเออ
หนูว่าเจ็บหนักมาก
ค่ะ
แต่ว่า ใครที่ไปไหว้ขอพรความรักตามหนูหนูขอโทษนะคะ
เอา
<laughs> มันแบบมันไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่ไม่แน่คนอื่นอาจจะถึงฝั่ง
เออ
หรือมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า
ฝันก็อวยพร
เออ
แต่ว่าไม่ได้เลือดกรุ๊ปบีไงก็เลยแบบไม่แน่ใจ
เออ เออเออ
เจ็บหนักอีกแล้วเหรอคะ
ใช่หนูว่าครั้งนี้เจ็บหนักที่สุดเลยตั้งแต่มีความรักมา
หมายความว่า hurt ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราเงียบๆไปคือ
แต่ระยะ
hurt ตลอด
ใช่ก็ที่ไปเที่ยวคนเดียวก็คือ
อ๋อเออ
<laughs> นั่นแหละใช่
ไม่งั้นก็อยากให้แพรวาลองรีวิวว่ามันขนาดไหนเพราะหลายคน
มันขนาดเออ นึกไม่ออกว่าแพรวาจะเจ็บขนาด
เออมันหนักสำหรับเรา
ก็หนักนะก็หนักแบบ เหมือนเราเสียใจแต่ว่าเพื่อนเรารู้แหละ
อืม
แล้วก็รู้ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบร้องไห้หรือว่าแสดงความเสียใจต่อหน้าเพื่อน
อืม
เขาก็จะแบบชวนออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแต่สำหรับหนูอะถ้าหนูประเมินแล้วหนูคือแบบ
เออ
ว้าวหนักสุด
เออแต่ว่าอยู่คนเดียวไม่ได้เลยใช่ไหมช่วงนั้น
ๆอยู่ได้
อืม
และอยากอยู่คนเดียวด้วย
เออ
เพราะว่า พอมันเป็นความรู้สึกที่หนักแบบที่เราไม่เคยรับมือมาก่อนอะเราเลยรู้สึกว่าเราอยากอยู่คนเดียวเพื่อที่เราจะได้เสียใจให้มัน สุดไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ย
เออ
มันเป็นเรื่อง
ไม่งั้น
ที่มันหนัก
ไลฟ์สไตล์ด้วยไหมเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยไหมแบบว่าหรือว่าแบบแค่
พี่ขออนุญาตถาม
ไม่เลยเป็นเรื่องอนาคต
อืม
ใช่
ที่มันหนักขนาดนี้มันคือมันเราคาดหวังไว้เยอะเหรอคะหรือว่าอย่าง
ไม่งั้นพี่ขออนุญาต
ใช่
เออ
อืม
คือทุกครั้งที่เราพอเรายิ่งมีความรักยิ่งโตขึ้นยิ่งมีความรักเราจะยิ่งคาดหวังว่า
อืม
เราอยากแต่งกับคนนี้
อืม
เราคิดมาตลอดทุกคนที่เราคบเราคิดว่าเราอยากแต่งกับทุกคนอะไรเงี้ยพอ
ค่ะ
อืม
มันยิ่งโตขึ้นมันยิ่งเหมือนแบบ ความคาดหวังของเราอ่ะมันเยอะขึ้นพอ
ค่ะ
อ่า
มันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็เลยค่อนข้างเจ็บหนักแล้วมันจบพอมันจบดีมากคือเคลียร์กันแบบ จบสวยสุดๆแบบ
อืม
ไม่เคยคิดว่าการเลิกกับคนคนหนึ่งมันจะต้องดีขนาดเนี้ยมันเลยเหมือนเจ็บหนักมากมากมากเลย
อ๋อ เออ
บุคคลที่สามมีเกี่ยวข้องอะไรปะ
ไม่
ไม่มีเลยถ้ามีมันจะง่ายกว่านี้
เออ
ใช่ไหม
สับแพร
แสดงว่านะวันนี้ก็
ใช่
เรื่อง
คือเลิกเลิกแล้วก็ยังรักอยู่
ใช่
สับแพรเรื่องอนาคตเรามองยังไงรู้ไหมครับว่ากับความรักที่เรามองหาอยู่เนี่ยว่าจะต้องไปยังไง
คือ ตอนนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้ไม่มองแหละ
เออ
ไม่มองอะไร
ไม่มองอนาคตเรื่องความรักแล้ว
เออ
เพราะ
เออ
เพราะว่าเหนื่อยแล้วอ่ะ
ปิดเลยเหรอ
ไม่ ก็ไม่ได้ปิดแต่ว่าแค่รู้สึกว่าถ้ามีคนเข้ามาตอนเนี้ยมันแบบ มันยากมากที่เราพร้อมที่จะให้เขามาเปลี่ยนเราหรือเราไปเปลี่ยนเขา
เออ
เราไม่ได้อยากจะแบบ ไปเอาความสุขเราไปไว้ที่ใครอีกแล้วอะไรเงี้ยเราอยากแบบขึ้นอยู่กับเรา
อ่า แล้วถ้ามีนั่นคือเป้าหมายของแพรวาคืออะไรอยากจะสร้างครอบครัวให้เขาอยากแต่งงานคิดมองอนาคตวางแผนครอบครัวอย่างนี้เหรอหรือยังไงลูก
ใช่ค่ะ ถ้าเป้าหมายสุดท้ายของการก็คงอยากแต่งงานมีลูกแล้วก็แบบใช้ชีวิตด้วยกัน
อ๋อ
happy อะไรเงี้ยเหมือนที่แบบเราถูกเลี้ยงมา
อืม
อ่ะแล้วที่ผ่านมาเราคาดหวังแค่ไหนอะตั้งความรักว่ารักครั้งที่ผ่านมันต้องเป็นยังไงอะที่เราคิดไว้อะ
ต้องได้แต่งงานก่อน
อืม
ใช่ทุกครั้งทุกครั้งจะต้องแบบฉันต้องได้แต่งงาน
แล้วตอนเริ่มคบกัน
แล้วครั้งนี้ มุมมองความรักมันเปลี่ยนไปเลยนะว่าแบบอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมหนูก็อืมใช่มันก็รู้สึกว่าอีกแล้วเหรอวะทำไมมันแบบ
เออ
เออไม่เป็นไรเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เกิดมาประสบความสำเร็จทางด้านความรักขนาดนั้น
ค่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนเริ่มคบกันได้คุยพอยต์นี้ไหมว่าเออจริงๆเราประมาณนี้นะคาดหวังแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่อยๆคุยมา
ไม่เลย
อืม
มากกว่าพอคบแล้วก็ค่อยๆคุย
เออ
พอเขาคุยเรารู้สึกว่ามันคนละทางกันแล้ว
ใช่
เออจริงๆแล้วอนาคตมันอยากจะยังอยากมีอยู่ไหมฮะหรือว่าไม่คิดจะอยากมีแล้วความรัก
มันก็อยากมีนะมันถามว่ามันเหงาไหมมันเหงาแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้สบายมาก
อืม เออมีไปเช็คหมอดูไหม
ตอน
เออได้เช็คดวงไหม
เช็คพื้นดวงบางคนพื้นดวงคือแบบไม่มีคู่ไง
หรือว่าเลิก หรือว่าเลิกดูไปเลย
ไม่เช็คละ
เช็คไว้เรื่องว่า
เลิกเลยเหรอจบเลยเหรอ
ทุกวันนี้ถามหมอดูว่า
เออ
ช่วงนี้งานเป็นไงนะ
อ่
เออ
เช็คแต่งงานค่ะตอนนี้เลยรู้สึกว่าเราก็ทำสิ่งที่เรารักต่อไปดีกว่าเพื่อตัวเราเองเลยก็หันมา
า เออ
เหมือนตอนนี้กลายเป็นว่าหันมาทำสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้น
เออ
แล้วถ้ามันมีคนเข้ามาเนี่ยหลังจากนี้มีแน่นอนเลยเอามาเปิดไหม
ไม่รู้ตอนนี้ถ้าเข้ามารู้สึกว่าให้ผ่านเพื่อนดีกว่าให้ผ่านเพื่อนดีกว่า
โอ้
อืม
ให้เพื่อนดูก่อนใช่
ให้เพื่อนดูเลย
ระวังเพื่อนนะ
ว่าเราชอบไหมฮะ
ระวังเพื่อน
ระวัง เพื่อนเธอเอาเรื่อง
เพื่อนใครพัตเตอร์หรือใคร
พีเตอร์
ทวิตเตอร์หรือเปล่า
พัตเตอร์
พัตเตอร์ได้อยู
ละทางทำแล้วละทางทำเร็วมาก
่ เออ
ทำไมเราถึงต้องให้เพื่อนช่วยสแกนทั้งที่ผ่านมาเราก็ใช้จิตใจเราสแกนมาโดยตลอด
ใช่แล้วเรารู้สึกว่านี่ไงเราสแกนเองแล้วมันล้มเหลวอะ
อ๋อ
ลด ลด
อ๋อ
ลดสเปคลง
เพื่อนเราอาจจะเป็นคนละเอียดมากกว่าเรา
จริงๆเพื่อนก่อนอันนี้ความรักเราที่ผ่านมาคือเพื่อนมีเตือนไหม
อ่า
มีเตือนแล้วแต่เราไม่ฟังเองอยากจะแบบใช้ความรู้สึกตัวเอง
ก็เตือนนะทุกคนเตือนหมดเวลามีความรักทุกคนบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
อย่าคาดหวังเยอะหนูก็แบบโอเคโอเค
อืมแต่
ต่อหน้าโอเคโอเค
เออ
แต่
การทำอีกอย่างหนึ่ง
ก็ คาดไปแล้ว
ชื่อทำแบบที่ฉันอยากทำ
ถ้ามันเหมือนว่าสเปคเราอาจจะลดสเปคลงมาหน่อยหนึ่งไหมมันจะได้ไม่ต้องคาดหวังเยอะไง
เออ
ไม่มีแล้วทุกคนต้องล้างสเปคที่หนูไปขอพรทั้งหมด
เออ
ลบเลยไม่
ลบ
ลบ
เอาแล้ว
ไปหมดเลย
ลบทุกอย่างเลยเหรอ
ลบทุกอย่าง
digital footprint ต้องลบไหมที่เราเคยให้สัมภาษณ์แนะนำวิธีการมูอะไรของเราเนี่ย
เออ
มายังไปไหว้ได้อยู่แต่หนูอาจจะแค่
เออ
มันแค่แบบขอไม่ละเอียดพอ <laughs> ลืมขอว่าเฮ้ยขอให้มองอนาคตเหมือนกันอะไรอย่างงี้
เออ
หรือว่าเราจะไปขอใหม่
ไม่แล้ว
เออ
เออ
สงสารเทพ
โอ้โหท่านทำงานหนักเนาะ
ท่านบอกว่า แค่ไหวอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่เอาแหละไม่ขอแล้ว
เออ อ่ะแล้ววันนี้เราสภาพจิตใจเรากับคนนี้แบบเคลียร์เรียบร้อยดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าหนูก็อยากขอบคุณตัวเองนะ
เออ
อืม
แต่ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะที่มาสัมภาษณ์
เออ <chuckles>
<laughs> หนูก็อยากขอบคุณตัวเองที่หนูไปเที่ยวคนเดียวหนูรู้สึกมันแบบหนูเจอตัวเองหนูเจอแบบ
เออ
เจอการรักตัวเองที่มันแบบว่า หนูไม่เคยคิดว่าแบบหนูจะมีวันนี้ได้อะไรเงี้ย
เออ
happy กับการทำอะไรด้วยตัวเอง
เออแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันมีเราพักใจเรียบร้อยแล้วมีหนุ่มใหม่เข้ามาจะต้องเปลี่ยนสไตล์เลยไหมว่าคุยเลยว่าเป้าหมายตรงกันไหมจะได้ชัดเจนว่าเออเราควรคบหรือไม่คบ
อืม คือจริงๆตอนเนี้ยหนูแบบไม่อยากจะมาคิดว่าเขาจะมองอนาคตอะไรยังไงแค่รู้สึกว่าถ้าคุยแล้วมันคลิกก็คงค่อยๆปรับไปแหละ
เออ เออ เอาเราไม่กลัวเหรอเดี๋ยวอนาคตคุยไปคุยมาใกล้ๆผ่านเวลาไปไปมาอ้าวไม่ตรงกันเฉยอย่างเงี้ย
เออถ้าเป็นงานก็คือซวยอีกรอบอะ ก็ <laughs> คืออาจจะเป็นคนโชคดีทางด้านการงานแต่อาจจะโชคร้ายทางด้านความรัก
เคยรอบ อ๋อ
ต้องยอมรับ
แสดงว่าหลังจากนี้ไปเราก็เริ่มทำใจ
เออ
ว่ามันจะไม่เป็นตามที่
ใช่เหมือนเขาเรียกว่าปล่อยจอยปล่อยจอยมากกว่าปล่อยจอยเรื่องความรักก็แบบถ้าเข้ามาก็เข้ามาอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะแบบ
เออเออเออ รีแลกซ์ขึ้น
ถ้าถามตัวเองตอนเนี้ยถ้าเกิดมีคนเข้ามาก็รู้สึกว่าเราจะอาจจะแบบ ไม่ค่อยน่ารักกับเขาเท่าไหร่ถ้าจะมีคนเข้ามา
อืม
เนาะ
เพราะเราอาจจะแบบ เหมือนตอนนี้เรารักตัวเองเยอะเราเลยแบบรู้สึก
เสียเท
อืม
ว่าเราจะไม่ยอมเปลี่ยนอะไรให้ใครแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ต้องชัดเจนกับคนที่จะเข้ามาใหม่ว่า
ก็ต้องสู้ก็ต้องสู้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องทำยังไงเขาได้ให้ชนะใจเราอะไรเงี้ย
ฉันพร้อมนะ
อ๋อ
โอ๊ยดูอะแพรวาหญิงแล้ว
โอ้
เออแพรวาเชิดเนี่ยเห
แย่แล้ว
เชิด
รอ
เชิดไม่ได้เชิดแต่แค่แบบมันเข็ดแล้วอะ
เออต้องให้เวลาเรานิดนึงเนาะ
อืม
เออ
โอเค
อ่ะโอเคจ้าขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันนานแค่ไหนนะแพรวะ
เหมือนเขาเพิ่งเปิดตัวไม่นานเลยไม่ใช่เหรอลูก
เพิ่งเปิด
ใช่พักใหญ่แต่ว่าแบบ ครั้งที่แล้วตอนหนูถ่าย MV แล้วที่มาสัมภาษณ์กันนะ
เออ
ก็พูดไม่ออก
ตอนนั้นแผลสดเหรอ
อ๋อคือนั้นสดๆอยู่สดๆร้อนๆอ๋อแต่ก็ยังรู้สึกเยอะอยู่
ไม่สดมากผ่านมาแล้วแต่ว่ามันก็แบบมันก็ยัง มันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ หนึ่งสองสาธุด้วยเหรอเออขอโทษเออดีขอโทษทำหน้าเศร้าด้วย
เกลีย
เอามองกล้องลูกหน้าเศร้าด้วยเออขอโทษนะคะที่แนะนำการมู
กล้องนี้นะแพร หนึ่งสอง
ยกเอง
<laughs>
โอเค
อ่ะอีกเรื่องค่ะเออแต่ยังจำวันที่เธอรีวิวได้นะ
กูว่าเลิกดูหมอ
จริง
หรือว่ามันเร็วไปต้องให้เวลาเขาอีกหน่อย ไม่หรอก
ไม่แล้วแต่
แพรวากล้อง
อ่ะไป
เรา
ตัดเลย
ไปอีกรูปนึงจ้ะเออเออ
แพรวากล้องพี่ออฟหน่อยลูก
เออ
มา กล้องพี่ออฟด้วยทำหน้าเศร้าด้วยแกล้งเศร้าหน่อย
เอา ยิ้มแฉ่งเวอร์
เธอเศร้าสิเธอเศร้า
ไม่เศร้าแล้ว
หน้าเธอไม่ อ๋อยิ้มได้แล้ว ไม่ถึงปีจ้า
ใช่
ไม่ถึงปีจ้า
โอเคค่ะ
ว่าบูลลี่น้องหัว
แพรวาแพรวาอันนี้ลูก
บูลลี่น้องหัว
อันนี้หน่อย
อีกนิดนึง
นึงก่อนนึง
เมื่อเช้ามันเป็นรายการอะไรนะเมื่อเช้าเป็นรายการอะไรที่จะเอา ของบีบีกับเขาเนี่ยรายการเนี้ยฉันก็โดนคอมเมนต์ด่า
แพรวาจ๋า
แพรวากล้องนี้แพรวา